รับทราบข้อกล่าวหา
จริงๆแล้วมายังไม่ทราบเลยค่ะก็มารับทราบข้อกล่าวหาตามที่เรียกเนี่ยแหละค่ะ
ตามที่เรียก
ครับข้อกล่าวหาที่ทราบเนี่ยตกลงว่าจะอธิบายคุณตำรวจว่ายังไงมั่งครับ
ค่ะ จะอธิบายว่าอย่างไรเหรอคะ
ตอนนี้ยัง
ครับ
ขอเป็น ให้เราได้คุยกับทางตำรวจก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาให้ข้อมูล
กังวลใจไหมครับน้องไอซ์ครับ ที่โดนแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยครับ
อืมไม่ค่ะไม่ได้กังวลใจค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ยังคงยืนยันเนอะว่าการที่ซื้อมาเรามาป้องกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะยืนยันตามเดิมเลยใช่ค่ะ
อืม
น้องไอซ์สั่งซื้อไซยาไนด์นี่ก่อนหน้านี้เนี่ยทราบข่าวเรื่องของแอมไซยาไนด์ไหม
ก่อนหน้านี้เหรอคะ
ครับก่อนที่จะสั่งซื้อไซยาไนด์เนี่ย ทราบไหมครับ
อ๋อก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ทราบค่ะแต่ว่า ตอนที่ วันนั้นน่ะทราบวันนั้นวันที่สั่งอะค่ะทราบ
สั่งไปแล้วถึงทราบ
ทราบวันที่สั่งนั่นแหละค่ะ
ทราบก่อนสั่งหรือสั่งก่อนทราบครับ
ทราบก่อนสั่งหรือสั่งก่อนทราบ
สั่งไปแล้วถึงเพิ่งทราบอะครับ
เออค่ะ
งง
เออหนูงง
ก็คือว่าเหตุผลที่น้องเขาได้มีการสั่งซื้อก็คงจะทราบกันไปแล้วนะครับว่าเพื่อป้องกันที่จะสัตว์มีพิษต่างๆในบ้านเขา วันนี้เนี่ย ก็เป็นการที่น้องเนี่ยได้มาแสดงความบริสุทธิ์ใจ เพื่อเห็นถึงเจตนารมณ์ว่าเราเนี่ยครอบครองซึ่งไม่มีความผิดนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับเราแสดงความบริสุทธิ์ใจเมื่อมีหมายมาเราก็มาชี้แจงรายละเอียดความเป็นมาเป็นไปเท่านั้นเองครับ
พี่แก้วครับปัจจุบันนี้ตัวยาตรงนี้นี่ทางตำรวจเขาส่งต่อไปที่สนใหม่หรือว่าส่งไปเฉพาะตัวอะไรพอทราบตรงนี้บ้างหรือยังครับว่าไปไหนตอนนี้ยา
ผมเข้าใจว่าสน.บางเขนยังเก็บรักษาอยู่นะครับยังเก็บรักษาอยู่ซึ่งก็วันนี้เนี่ยเราจะมาให้ ข้อมูลทั้งหมดก่อน แล้วตำรวจคงจะมีการเดินเอกสารหรือว่าเดินยาไปเก็บรักษาไว้ที่ไหนอีกทีเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีนึงครับ
การเรียกในวันนี้เป็นเรียกในฐานะอะไรครับพี่แก้วครับในตามใบที่มีการเรียกมา
ในหมายของ
เป็นการเหมือนกับว่าเชิญหมายเรียกพยานมา แล้วก็พอเรียกพยานมาเสร็จปั๊บเนี่ยผมก็ได้มีการปรึกษากับทางคุณแม่กับทางน้องเนี่ยเราก็เลยพร้อมที่จะมาให้รับทราบข้อกล่าวหาไปในคราวเดียวกันถ้ามีการแจ้งข้อกล่าวหาไปพร้อมกันเลยนะครับ
ปริมาณที่สั่งนี่ทนายแก้วทราบไหมครับว่าปริมาณที่น้องไอซ์สั่งเนี่ยขวดเนี่ยเท่ากี่กรัมฮะ
เอ๊ะตรงนี้ผมไม่ทราบแต่ว่าจะเท่ากับขนาดที่ปรากฏในภาพของคดีของแอมนะครับ
ยี่ห้อเดียวกันเลยขนาดเดียวกันเลย
ยี่ห้อเดียวกันใช่ไหมไอครับ
ยี่ห้อเดียวกันเลยค่ะ แล้วก็ทราบมาว่าล็อตเดียวกันด้วย
กี่ อ่ะฮะแล้วกี่กรัมรู้ไหมลูก
ค่ะ กี่กรัม
ตัวยา
ราคา ขวด
ไม่ใช่กี่กรัมกี่กรัม 250ไป
อีก ประมาณ
มิลลิกรัม
ใช่
มิลลิกรัมหรือกรัมนี่แหละค่ะนะคะ
คุณไอซ์คะหลังจากที่คุณไอซ์ออกมาให้ข้อมูลเนี่ยบางกระแส
ถ้าเกิดอย่างนั้น
ค่ะ
หรือว่าพี่โจ๊กเองเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะดูฟังไม่ขึ้นตรงนี้เรามีความกังวลรู้สึกอย่างไรบ้าง
ค่ะ ไม่กังวลค่ะ ไม่กังวลค่ะเพราะว่าเรารู้ว่า ความข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงแล้วเจตนาเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เจตนา
ทนายแก้วได้ดูข้อกฎหมายเกี่ยวกับพรบวัตถุอันตรายอันนี้แล้วใช่ไหมครับ
ดูแล้วครับก็คงจะเราวันนี้เราก็เหมือนที่ผมพูดตอนต้นนะครับว่าเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่น้องเขาสั่ง ซึ่งกฎหมายบอกว่าการที่มีไว้ในความครอบครองมันผิดอยู่แล้วครับ
อือฮึ
จะใช้ไม่ใช้แต่สิ่งที่ผมแสดงความบริสุทธิ์ใจกับน้องเขานี่ก็คือเอายาทั้งหมด ไปเก็บรักษาไว้ที่หน่วยงานราชการ แล้วก็ไม่ได้ยังปัจจุบันนี้ยังอยู่ที่โรงพักอยู่ถูกนะครับ
ใช่ค่ะ
ปริมาณนี่กังวลไหมฮะเนื่องจากว่าปริมาณไม่เกิน 2,500
ผมเข้าใจว่าตอนนี้มันมาไกลเกินกว่าจุดที่เรากังวลแล้วนะครับเพราะว่าน้องเขาได้มีการสั่งไปแล้วจริงๆ เราก็มาอธิบายถึงความรู้สึกถึงความเป็นมาถึงที่มาที่ไป ว่าทำไมต้องสั่ง นะครับ
แล้วโทษในที่มีครอบครองอะค่ะตรงเนี้ยคือยังไงอะคะโทษมันเป็นยังไงบ้าง
คือตามกฎหมายมันจำคุก ไม่เกิน2 ปีปรับไม่เกิน 200,000 ในกรณีของการครอบครองนะครับแต่กรณีนี้ผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของการแสดงเจตนา เราก็อาจจะเอาเรื่องของความจริงนี่นะครับมาเพื่อให้พนักงานสอบสวนเห็นใจและเข้าใจถึงเจตนารมณ์ของผู้ซื้อคือน้องเขาอะครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่มีเจตนา
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ในส่วนตรงนี้ก่อนหน้านี้ได้แจ้งขอโทษนะที่หมู่บ้านเนี่ยมีนิติบุคคลไหม มีนิติบุคคลไหมฮะ
นิติ มีค่ะมีค่ะ
มีนิติค่ะแต่
มีนิติบุคคลได้แจ้งนิติบุคคลไหมว่าเรามีสัตว์มีพิษเข้ามาหรืออะไรต่างๆเนี่ย
คืออย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวอย่างนี้นะคะ
แจ้งค่ะแจ้งแจ้งค่ะ
แจ้งคืออย่างนี้นะคะ เนื่องจากบ้านเราอ่ะมันทรุดใช่ไหมคะทรุดเพราะว่ามีโครงการข้างๆมาสร้างแล้วตอกเสาเข็ม
ครับ
พอตอกเสาเข็มมันสะเทือนกับไอ้ส่วนที่เราต่อเติมนะมันก็ดึงตัวบ้านออกไปแล้วมันก็มีโพรงเยอะแยะไปหมดเลยเราแจ้งนิติไปว่าเออเนี่ยบ้านเราเป็นอย่างนี้นะมันได้รับผลกระทบจากการที่เขาสร้างในอีกโครงการหนึ่งของเขาเขาก็มาซ่อมแค่รอยร้าวให้เรา แต่ ไอ้โพรงไอ้หลุมอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้มีการทำอะไร แล้วทีนี้แม่เองก็คิดว่าเออสงสัยเราคงต้องซ่อมเองแต่ทีนี้ในระหว่างเนี้ยเราเช็คการค่าใช้จ่ายในการที่จะซ่อมแม่ว่าขวดช่างบอกไปซื้อใหม่ดีกว่าคือมันเยอะมากแล้วทีนี้ไอสัตว์พวกเนี้ยค่ะมันเข้ามาในบ้าน แล้วเราก็เพิ่งรับทราบว่าไอ้ตัวเงินตัวทองอะเป็นสัตว์สงวนเราไปทำอะไรเขาไม่ได้นะ แต่เขาอะเข้ามา ทำลายสัตว์เลี้ยงของแม่แล้วก็เสียชีวิตแล้วก็งูเห่าก็มากัดหมาของแม่เสียชีวิตเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็พยายามทำอย่างอื่นนะคะไม่ใช่ไม่ได้ลองอย่างอื่นว่าเอากำมะถันไหมเอาอะไรมาโรยลองดูทุกวิถีทางเงี้ยแต่มันก็มี สัตว์ที่เล็กๆอะค่ะที่เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เราก็เหมือนอยาก เอออะไรดีอะทำอะไรดีก็ยังคุยกับน้องเลยว่าอุยตายแล้วมันเป็นจังหวะนรกจริงๆเรามาสั่งอะไรตอนนี้ที่มันกำลังเป็นกระแสอยู่อะนะคะ
ครับ แต่จริงๆบ้านคุณแม่อยู่เฉยๆแต่ถ้ามีการก่อสร้างแล้วทำให้เกิดความเสียหายทำไมคุณแม่ไม่แจ้งนิติให้นิติเป็นตัวแทนของเราในการเรียกร้องค่าเสียหายจากโครงการข้างๆที่ทำให้บ้านเราเสียหาย
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นความผิดของเราตรงที่เราต่อเติมตรงที่เราต่อเติมแล้วไอ้ส่วนที่ต่อเติมน่ะมันทรุดพร้อมกับตัวบ้าน
อืม
เขาก็เลย เหมือนรับผิดชอบในส่วนของเขา
อืม
ส่วนเราก็ต้องรับผิดชอบในส่วนที่เราต่อเติมใช่ไหมคะตรงนี้เราก็เลยแบบว่าเออ เราก็เพิ่งมาทราบว่าไอ้ตัวเงินตัวทองเป็นสัตว์สงวนนะไปฆ่าเขาไม่ได้อะไรเงี้ยคือเราไม่ได้จะไปฆ่าเขาอะค่ะ
คนที่หาข้อมูล search หาข้อมูลนี่เป็นคุณแม่หรือว่าเป็นน้องไอซ์ครับ
เราแค่ อะไรนะคะ
คนที่ search หาข้อมูลเกี่ยวเรื่องไซยาไนด์เนี่ยเป็นคุณแม่หรือ
คือ
ไอ
น้องไอซ์
เราสองคนเนี่ยเครียดเครียดกันค่ะแล้วก็ไอซ์เป็นคนไป
ไอค่ะไอไอไอค่ะ ไอ
search
ใช่ไอ search
search หาเจอใน
อ่ะอย่างนั้น
Google นะฮะ
เล่าให้ฟังได้ไหมเล่าให้ฟังตอนที่
ไอ
search หาข้อมูล
ตอน search หานะ
เดี๋ยวเราพบตำรวจ
เล่าให้ฟังตอน
หาคำว่าอะไรฮะ
ก่อนดีไหม
เดี๋ยวก่อน
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตอน search หานี่พอบอกได้ไหมฮะค้นหาคำว่าอะไรถึงเจอคำว่าไซยาไนด์ในการ ฆ่างูเนี่ยครับหรือสัตว์มี
ไม่
อ๋อ
พิษเนี่ยฮะ
อ่ะ
search ค้นหาคำว่าอะไร
ก็คำว่าไซยาไนด์ค่ะ
คำเดียว
ใช่ค่ะ
เปิดไปหลายหน้าไหม
ไม่ค่ะ
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยค่ะ
search คำว่าไซยาไนด์อย่างเดียวภาษาไทยภาษาอังกฤษฮะ
ใช่ค่ะ ภาษาไทยค่ะ
ก่อนหน้านี้มีดราม่าเกี่ยวกับอดีตผู้จัดการนะครับคุณไอซ์อยากจะชี้แจงในเรื่องนี้ไหมฮะ
ค่ะ
ที่
เรื่องดราม่าเรื่องอะไรเอ่ย
เสียชีวิตแบบหัวใจวายแล้วมีการไปโยงว่าคุณไอซ์ไปทำอะไรเงี้ย
อ๋อ
เห็นไม่ทราบว่าทุกท่านเห็นข่าวที่ทางญาติออกมาชี้แจงไหมคะ
ครับอ่าฮะ
อ่า
ว่าพี่เขาป่วยเป็นโรคหัวใจค่ะค่ะ
อ่าค่ะ ค่ะ
อยากให้คุณไอซ์ชี้แจงนิดนึงว่ามันไม่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ย
อ๋อไม่เกี่ยวอยู่แล้วค่ะ
แล้วพอมันเกิดไอ้ตรงนี้ที่โยงมานี่น้องคือร้องไห้ในรายการเลยว่า
<laughs> ไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
เขารักกันมากกับผู้จัดการคนนี้
คุณไนท์ได้คุยกับญาติของคุณผู้
คุยค่ะคุยค่ะ
คุย
ล่าสุดได้คุยเมื่อไหร่ก็ได้คุยกัน
คุยค่ะ
แม่เป็นคนคุยค่ะ
ทำความเข้าใจยังไงกันบ้างครับคุณไนท์
แม่ก็บอกว่า
คุยเมื่อวาน
เหมือนกับเขารู้สึกว่า เรื่องที่แม่ให้สัมภาษณ์ไปกระทบกับครอบครัวเขาในลักษณะที่คำพูดของแม่เนี่ยเหมือนกับว่า เขาเสียชีวิตตรงตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยไม่มีใครเห็นอะไรอย่างเงี้ยญาติเข้าไปเข้าใจว่าเหมือนศพไม่มีญาติอะไรอย่างเงี้ยแม่ขอตรงนี้นิดนึงนะคะว่า เดี๋ยวไอ้เรื่องนี้อธิบายกันทีหลังนะคะขอเป็นว่าเราได้คุยแล้วค่ะ
แสดงว่าเคลียร์กันรู้เรื่องแล้ว
ค่ะค่ะ
คุณไอซ์จะมีการดำเนินคดีกับคนที่มีคอมเมนต์อะไรเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ตรงนั้นไหมครับ
ตอนนี้ยังค่ะตอนนี้ยังไม่ได้มีการ ดำเนินคดีอะไรค่ะแต่ก็จริงๆก็มีเพจหนึ่งที่ไอ ที่ทำให้เกิดเรื่องโยงกับผู้จัดการไอเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นเหมือนกันไอก็กำลัง จะปรึกษา
ครับก็เดี๋ยวมีความคืบหน้าก็เดี๋ยวจะดำเนินการอีกทีนึงครับพี่ครับโอเค
<laughs> พี่แก้วดูเหมือนกันค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ผลกระทบกับไอซ์อะค่ะตอนนี้เราได้รับผลกระทบอะไรบ้างกับเรื่องนี้
ผลกระทบเหรอคะก็น่าจะเป็นในเรื่องของ
จิตใจ
หนึ่งเลยคือสภาพจิตใจค่ะสภาพจิตใจแล้วก็เรื่อง ความรู้สึกเราเองนั่นแหละที่สำคัญที่สุดตอนนี้ไอ้ว่านะแล้วก็ เรื่องงานไหมจริงๆก็ยัง จริงๆก็ทุกวันนี้ก็ยังทำยังมีการ confirm งานอยู่ตลอดนะคะยังไม่ได้ค่ะ
แล้วว่าข่าวนี้ก็ไม่ได้ผลกับงานโดนยกเลิกหรือว่า
ตำรวจเรียกตามแล้ว
ได้ค่ะ
ต้องขอโทษจริงๆคุณ
ตำรวจตาม เดี๋ยวออก
เดี๋ยว
ตำรวจเรียกตามแล้วยังไง
มาอีกทีเดี๋ยวออกมาอีกที
เดี๋ยวเสร็จแล้วเขาออกไหม
เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวสัมภาษณ์ให้อีกทีนึงได้ไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ได้ค่ะ
ที่ตำรวจตาม